ไปดูที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเรือลากจูงของรัสเซีย ผลิตมาใหม่นะรุ่นเนี้ยประมาณ3ลำ ปล่อยลงทะเลก็ปี 2022 เขาเอามาซ่อมที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมื่อก่อนยังไม่ทำสงครามที่ทะเลดำก็มี แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วที่ทะเลดำไม่รู้มันลากมาไว้ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กตั้งแต่เมื่อไหร่เขาจะเอามาซ่อมตามข่าวที่เขาแจ้งนะ ไม่รู้ซ่อมยังไงซ่อมไปซ่อมมาน้ำมันไหลเข้าข้างใน พอไหลเข้าข้างในตั้งแต่คืนวันที่8จนกระทั่งมาถึงตอนเช้าเรือมันก็คว่ำ เห็นไหม เป็นเรือ บางข่าวบอกว่าเรือตรวจการบางข่าวบอกว่าเป็นเรือลากจูงที่ใช้ในกองทัพ เรือของรัสเซีย ยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร มันเป็นเรือพ่อค้าหรือเปล่าคงไม่ใช่หรอกสงคราม กำลังเขาทำสงครามอยู่พวกพ่อค้าคงไม่มา ต่อเรือค้าขายหรอก มันต้องเป็นเรือที่เกี่ยวกับกองทัพเรือของรัสเซียเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ข่าวเขาบอกว่ามี3ลำนะ เมื่อก่อนอยู่ที่ทะเลดำตอนนี้หนีหัวซุกหัวซนแล้วออกจากทะเลดำไม่รู้มาอยู่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้ยังไง ทีมงานเครื่องไม้เครื่องมือของช่างไม่ดีพอหรือว่าช่างไร้ความสามารถอันนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่าสาเหตุที่แท้จริงมันจมลงได้ยังไง